กูมี
พับกบ พบกับรายการไอหนวดสีขาวเกมมิ่ง ก็นี้กันกับ Growtopia part 23 นะมา
25พอไม่ใช่แล้ว
สอนวิธีการทำคริสตัลสำหรับ quest Carnival เช่นเคย นะฮะก็อันนี้จะเป็นการผสมคริสตัล Blue Sea Wing นะฮะ เราไปเริ่มกันเลยครับนะก็ให้ดู เริ่มจากเอาเป็น แล้วเอาเป็นน้ำเอาสุดท้ายก่อนนะฮะเพิ่มน้ำ อันนี้วางก่อน นะดูน้ำจะเป็นยังไงแล้ว more water water หายไปแล้วโอเค แอร์ขอแอร์หน่อย
ขอเดียวฮะ
แอร์
วางไหน
เอาดอกไปก่อน แอร์อยากได้แอร์ มีแต่หญ้า แอร์ขอ rarity เยอะๆหน่อย
อื้อหือ แป๊บนึง อะไรที่เยอะ
แอร์ มีแต่น้ำอ่ะ
พินบอลนี่เป็น
เยอะปินบอล
อะไร
เป็นแอร์ปินบอลเป็นแอร์
วางไหน
จะมีแค่อันเดียวอ่ะ
เขามีเยอะเลยอ่ะเขามี60อัน
แอร์เลสแอร์เยอะไป เอาออกเอาออกเอาออก ไปเก็บ เผื่อเธอได้ใช้ แอร์อีก มีแอร์วอลเปเปอร์ไหม
ไม่
การแอร์วอลเปเปอร์นี่ไง วางก่อน
ไปเลยไป
What the fuck
แอร์เสร็จแล้วต่อไปไฟ
กูเดินแบบ
ขอไฟ
เอิ่ม <laughs> ได้เวลาหาวิกฤตไฟแล้วครับ วางไหน
ว่าไหนไม่รู้แต่เอามาก่อน ไฟไม่มีเลยอ่ะ เฮ้ย
ถึงก็วางโทรศัพท์แล้วไปเล่นเทลอะ
ไฟอยู่ไหนครับใครมีไฟบ้าง ไฟอ่ะ
เออไฟ
สักครู่ครับ นี่คือไฟใช่ไหม เอาเฮ้ยทำไมรหัสผิด ช่างมันเถอะอ่ะวางไฟไป ขอวอลเปเปอร์ไฟอ่ะ วอลเปเปอร์ไฟ เอาเป็นว่าวอลเปเปอร์ไฟไม่มีงั้นไปทำ earth ก่อนแล้วกัน
ไปหามาให้
หาวอลเปเปอร์ไฟให้ก่อน มอ earth มอ earth มอ earth what the fuck สลามเป็นน้ำ earth อันนี้เป็นอะไร ประตูเป็นอะไรอ่ะ ประตูเป็น earth ป่ะ ประตูโอ้ยใครเขาอะไรกันนักหนา
นี่ไงได้วอลเปอร์เออแล้ว
ประตูเป็น earth ใช่ วาง มอ earth มอ earth เดี๋ยวสักครู่ครับ เดี๋ยวขอตัวไป หาของแป๊บหนึ่ง โอเค เอาทองมาหน่อย ทอง เอ้ย เอาอันนั้นอ่ะ
มีเจิ้นไหมอ่ะ จะได้โกงเจิ้น
ไม่ควรเล่น เร็ว
แล้วในเงินแรกเครื่องกาก
ต้องการ ลูกศรได้ไหมครับ
ได้คุณไปเลย
ลูกศรอ่ะ อันนั้นมันเยอะไป 1เพชร เย่ เอ้ย ไฟพอดีเลย
เย่
เอาอันนั้นมา1บล็อก
ไว้ตรงไหน ขุดไป
วางไว้ก่อน เก็บหน่อย มอไฟ มอไฟ เอ้า ทุบทำไมอ่ะ
ก็เนี่ยไฟ
เอ้า หายดิ ก็นี่ไงไฟ เอ้า ทุบไฟออกทำไมอ่ะ เอ้า
มีอะไรตีเยอะกว่า
มันเยอะเกิน
เหรอ
มอไฟ อันนี้ไฟจริงเหรอ
ไฟ
ทำไมขุดแล้วมันเพิ่มขึ้นมา
อ๋อมันเอิร์ธนี่หว่า
ว่าแล้วมันเยอะจัง ว่าแล้วมันไม่เห็นขึ้นเลย เออ ขุดอันเดียวพอ ขุดอันเดียวพอ ขุดอันเดียว อันนี้แล้วกันนะฮะ
มันเรียกว่าไม่อีเมกอะ
ใครก็ไม่รู้ มันคือใคร มอเอิร์ธ เอ้ย มอไฟ อันนี้เรที่เท่าไหร่
แล้วก็มีแล้วตี 54
ไม่รู้วางนี้แล้วกัน มอไฟ มีเรตี้ไฟไหม เอ้ย วอลเปเปอร์ไฟไหม
อืม
เขาวอลเปเปอร์ไฟอันหนึ่งอ่ะถ้าทางหน้าจะทำได้เลย วอลเปเปอร์ไฟ
หนึ่งขอเคลียร์ของก่อน
วอลเปเปอร์ไฟ
อืม
วอลเปเปอร์ไฟ
ได้แต่ลม Earth มาอีกอะ Earth ทั้งนั้นเลยไวเปอร์ Earth เต็มเลย
เอ้ย ขอขุดหน่อยได้ไหม
อะไร
ไอเนี่ย
ขุดไปเลย เขาไม่ใช้หรอก
อันนี้อะไรเนี่ย
เยอะแยะ
ลม เข้ามาทำไมลมเอ้ยอันนี้ใช่เน็กกับเขาป่ะ ปลูกคืนให้ใจดี นี่ไงไฟ ได้ไฟละ วางใส่ตรงกลาง เย้ไฟหายแล้วเหลือเอิร์ธ
ก็จำได้ว่าเออต้องใช้อะไร เขาจะใช้ทอง
มันจะไม่เยอะไปเหรอ อันนี้วอลเปเปอร์อะไร วอลเปเปอร์ earth คืออะไร
เขามีไหม
ถ้าเกิดขุดอันนี้ออกปุ๊บไฟจะกลับมาไหม ลองดิ ไฟกลับมา เอาวางเหมือนเดิมเฮ้ยมี rarity ไฟเยอะๆไหม
ไปดูให้อ๋อนี่ไงนี่ไงมี54
rarity ไฟเยอะๆไหม
นี่อ่ะอันนี้แหละเยอะจริง
โอ้โหเยอะจริง ไฟมาถึงกันต้องบอกว่าเยอะเกินไปเลย อัดคลิปอยู่ They need to let ไฟเยอะไปอ่ะเอาไฟออกหน่อยได้ไหมเอ้ยนี่ไงเอาตรงข้างๆออก เลดไฟเอาออกอีก ได้แล้วโอ้โห
เจอตี54เข้าไป
ได้แล้วครับหนึ่งอัน
ใช่เหรอ
คุณเลย
พูดเลยเหรอ มาทำโอเย่ก่อน โอเย่
ก็เสร็จไปแล้วนะก็นี่แหละฮะวิธีการทำ เนี่ยนะก็เรียบร้อยนะก็เดี๋ยวมี รีวิวการทำข้างหน้าอีกนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ โอเคมาทำกันต่อ มาต่อไป เป็น green sea wing นะเริ่มจากน้ำก่อนเลยอันดับแรก น้ำมันยังอยู่อ่ะ นี่ เอาอีก เอาอีก วางน้ำอีก พอไหม พอ <laughs> พอ วางซะเต็มที่เลย
ถ้าไม่พอเนี่ยแบบสุดยอดอะ
ต่อไปเป็น แอร์ แอร์
อืมโอเปอร์หรืออะไร
เอาทั้งวอลเปเปอร์ทั้งบล็อกอะ green block เป็นแอร์ป่ะไม่ใช่
ไอ้บล็อกสีขาวอ่ะ
ชักโครกไม่ใช่ บล็อกสีขาวไม่มีอะ
เออนะ
แล้วเนี่ย นี่ไงแอร์
อาจจะไป
เอ้าแอร์ได้แล้ว เอ้า แอร์วางสองอันได้เลยเหรอ อ๋อ เอาวางบล็อกขาว โอเค แอร์เดี๋ยวต่อไปไปที่ไฟ วางตรงกลางเนี่ย อ่ะ เอา ขอไฟหน่อย
เวเปอร์เหรอ
บล็อก
จัดไปบล็อกเดิมในตำนาน
วางตรง
ภาพ
ตรงนั้นเนี่ย <laughs> ไฟอีกอันหนึ่งเสร็จเลยไฟอ่ะ
อืม ขอเป็นละวาแล้วกันอ่ะ
เสร็จเลย เอ้ย ยังไม่เสร็จ วางอีก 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 มันแรตี้น้อยไป
อืม
ไม่ได้ครับ แรตี้น้อยไป
ได้น้อยไป
มันน้อยเกินด้วย อย่าเอาอันนี้นะอย่าเอาอันนี้นะ
น้อยเกิน
เดี๋ยวมันเกินอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีลูกศรอ่ะ
วอลเปเปอร์ไฟมีไหม ไหนขอค้นหาในโลกนี้มีอะไรให้กินบ้าง
ถึงกระเด้งฮะ
นี่ไงไฟ โดเลย
ไม่ไฟอ่ะ
มันคืออะไร อ้าว
<laughs> ธรรมชาติ
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน เนี่ยไฟแน่นอนนะเขากล้าพูดเลย ไม่ใช่ให้เตะอะไรเนี่ย
อ่า
เฮ้ไปกาบอกแล้ว
ไอ้บล็อกเนี้ยไว้ทำนั่นคิตันโดยเฉพาะอยู่แล้ว
โอเค มา วาง
มาละเนื่องจากหลุด
ไฟเยอะไปอีก เอา
เรื่องมากอีกอ้าว
วอลเปเปอร์ข้างหลังตรงกลางออก ไฟเยอะไปอ่ะ ก็คือ rarity 31เยอะไปอ่ะ ถ้าทุบมันนี่ ทุบบอกเลย ก็ต้อง แล้วก็เอานี้ใส่ มันมีเร็วระบบสุดท้ายอ่ะ โอ้โห ต้องการไฟอีกนิดเดียวเองอ่ะ มีไฟ rarity สัก5 6 7ไหม
เนี่ยเอาไปหนึ่งไว้
มันพอที่ไหนอ่ะ อยากได้สัก5 6 7อ่ะ มันมีไหมแถวๆเนี้ย
โอ้โห มาเป็นแก๊งเลย เดี๋ยวนะ
เอา 5 6 7อ่ะ
เอาอีกแล้ว
ต้องการแค่5 6เฮ้ยเดี๋ยวว่าเดี๋ยวนะ วอลเปเปอร์นั้นไปไหนแล้ว วอลเปเปอร์นั้นไปไหนแล้ว หายไปอย่างไรร่องรอยระหว่างที่อ้ำเขาไปหาเราก็มาทำ earth ก่อนละกัน อันนี้เป็น earth ป่ะเป็นบอล
อืม
เป็นบอลนี่เป็น earth ป่ะ
เป็น
เป็นบอลเป็นพายุ ทางโถมอยู่ในใจ ไฟ
ไม่รู้วันนี้เป็นอะไรไม่รู้
เอา มันเป็นน้ำ
บ้านเร็วชิบหาย
อะไร เป็นน้ำไง
ไม่เอาน้ำ
เราต้องหาที่นั่งดี
โหเอกสบายเกิน สบายสุดๆถึงเรื่องนั่งลงกับพื้นอ่ะ
เอา earth กับไฟอ่ะ
เดี๋ยว
ๆกลับบ้านแล้ว ไม่รู้มันเป็นอะไรกลับบ้านเร็วชิบหาย
Earth กับไฟ อ่ะ earth เสร็จแล้วเหลือไฟอย่างเดียวเหลือไฟคือแบบ นิดนึงอ่ะได้เลยอะไฟอ่ะ
เหลือจึงหนึ่ง
เออ
เป็นวอลเปอร์ใช่ไหม
โอ้อะไรก็ได้ขออะไรที่ไม่เกิน15เดทไปก็ไฟนี่หว่า เพิ่งรู้หรือเพิ่งจำได้เสร็จแล้ว นี่นะก็ การทำคริสตัลก็ประมาณนี้
โอ้ย
อะไรเกิดอะไรขึ้น ก็การทำคริสตัลก็ประมาณนี้นะก็คือแบบเราก็ดูไปครับว่ามันต้องการอะไร ถ้าเกิดมันเขียนว่า
แต่สูตรบอกสูตรไปก่อนบอกสูตรไปก่อน
more คือให้ใส่เพิ่มถ้ามันเขียนว่า less คือเยอะเกินไปให้เอาออก แล้วก็ rarity ยิ่งเยอะเนี่ยมันจะยิ่งทำได้ง่ายขึ้น นะครับก็ก่อนอื่นเราต้องผสมก่อนนะ ฮะก็ใครที่ผสมหรือจากซีคริสตัลนะก็ไปโลกไกเกอร์ นะฮะโลก GEI อ้าวคนเต็ม
โอ้ย
what the fuck ไม่เป็นไรครับไกเกอร์ก็ได้ครับ นะฮะก็โลกนี้ก็ได้ครับไกเกอร์นี่ก็เป็นที่ชาร์จนะฮะ นี่นะครับวิธีคู่มือการผสมอยู่ที่นี่นะฮะ นี่ นะฮะใช้สีเขียว3อันขาว2อันนะฮะก็จะได้เป็นอันนี้ ก็ต้องทำก่อนนะฮะก็ใครมีอะไรสงสัยก็ติดต่อ Facebook มาได้ที่ผมใต้คลิปนะครับแล้วก็ Facebook ส่วนตัวแฟนเพจนี่ไม่ค่อยได้ดูแลนะฮะเอา Facebook ส่วนตัวดีกว่า นะฮะก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมเย้